สวัสดีครับเฮีย
มีธุระอะไรอ่ะ นั่งก่อนเลย
ผมมาจากบริษัทสิงห์เจริญครับเฮีย
มีอะไรอะน้อง
วันนี้ผมมีปุ๋ยอิเล็กเซอร์ อยากให้เฮียช่วยพิจารณาหน่อยครับเฮีย
ปุ๋ยเหรอ พี่ก็ใช้ที่ร้านเขาแนะนำ
แต่ของผมนี่มันเป็นปุ๋ยซันเฟตใช้ได้กับทุเรียนเนี่ยเหมาะเลยนะครับพี่
ปุ๋ยซันเฟต
ครับ
นี่ไง เฮียมีอยู่เยอะแยะ
เฮียช่วยดูหน่อยนะครับ ปุ๋ยอิเล็กเซอร์เนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนครับเฮีย แล้วมาจากแหล่งยุโรปด้วยนะครับเฮีย
พี่ว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ
เอาล่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณ
ขอโทษครับเฮีย เฮียรู้ไหมครับว่านี่คืออะไร นี่คืออนาคตของทุเรียน
วัตถุดิบที่มาจากแหล่งแร่ธาตุบริสุทธิ์ ผ่านเทคโนโลยีการสกัดระดับโลก เพื่อให้ได้แร่ธาตุที่มีคุณภาพสูง ด้วยกรรมวิธีหลอมรวมแร่ธาตุหลักพร้อมกดกำมะถันผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเพื่อให้ได้เม็ดปุ๋ยที่ออกฤทธิ์ได้เต็มประสิทธิภาพที่แต่ละเม็ดอัดแน่นด้วยแร่ธาตุในทุกอณูของน้ำหนัก ไร้สารเติมเต็ม ทำให้เม็ดปุ๋ยแกร่งไร้ฝุ่นผง เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ผ่านการพิสูจน์แล้วจากหลายพื้นที่ทั่วโลก ผ่านระบบการตรวจวัดที่เข้มข้น บรรจุจากแหล่งผลิตในยุโรปส่งตรงสู่เกษตรกรไทยโดยไม่ผ่านการเปิดผนึกแต่อย่างใด
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันดีจริงอ่ะ
แล้วปุ๋ยชื่ออะไรอ่ะ
อิเล็กเซอร์ ปุ๋ยซัลเฟตเกรดยุโรปแท้ อิเล็กเซอร์เกิดมาเพื่อทุเรียน ต้นสมบูรณ์ ติดผลดกลูกใหญ่ น้ำหนักดี สีสวย เนื้อเนียนละเอียด รสชาติ หอม หวาน อร่อย ต้องอิเล็กเซอร์ จาก